พบกันอีกแล้วน้องนางเด็กแนวสายเดียว นั่งคนเดียวยิ้มยวนหวานใจ ส่งสายตา อาจจะบังเอิญตั้งใจหรือจะอะไรก็ช่างมัน พบกันต้องไม่เลิกลา กินตำบักหุ่งลาบก้อยกันดีกว่าตำป่นแมงดาน้องสิกินได้บ่ ก็อยู่อีสานมาเฮ็ดงานเมืองกรุง หลายปีแล้ว ชอบเด็กแนวน้องคงเห็นใจ สิได้บ่ ถ้าเธอตกลง ก็คงจะสมใจ ชื่นใจโอ้แม่ hardcore เด็กแนวสายเดี่ยวปั้นข้าวเหนียวเต็มห่อคงจะสุขเกินพอถ้าสองเราผูกพัน เปรียบดังข้าวเหนียวติดมือสองเราผูกพัน เปรียบเป็นรักชูช่อก็ให้รักเบ่งบานทุกคืนทุกวัน หนุ่มข้าวเหนียวน้อยตั้งความหวังคงไม่เหี่ยวห่อนาน อีกไม่นานสองเราจะสมดังใจปองจุดหมาย ปั้นข้าวเหนียวกลมเกลียวฉ่ำหวานบ้านรักก็ สุขจริงหนอเคลียร์คลอน้องนาง แม่หวานใจ จากเด็กแนวน้องนางแม่เอวบางของใคร ชอบตำบักหุ่งใส่ผ้าถุงทำไร เธอเปลี่ยนแปลงไปเป็นหวานใจข้าวเหนียว แน่ เปรียบดังข้าวเหนียวติดมือสองเราผูกพัน เปรียบเป็นรักชูช่อก็ให้รักเบ่งบานทุกคืนทุกวัน หนุ่มข้าวเหนียวน้อยตั้งความหวังคงไม่เหี่ยวห่อนาน อีกไม่นานสองเราจะสมดังใจปองสู่จุดหมาย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย แล้วทำไมท่านไม่กินให้หมดล่ะ โอเค โอเค มาหอมแก้มทีนึงก่อนแล้วจะช่วยกิน โอเคครับ ไป จัดไป เฮ้ยเสีย มันกินข้าวอะไรวะ อินกินแค่นี้อิ่ม เฮ้ย นี่น้องผมเอามาม่ามาให้ครับ โอ้โหครับ อ่ะ กินมั่งเลย เอา นี่ครับ ผมนะครับ ได้รับภารกิจนะครับ งัวทุกตัวนะครับ ที่จะเอามาเชือดนะครับ จะต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพที่ดีก็เกิดจากความนะครับ ผ่อนคลายนะครับ เพื่อได้ฟังเสียงเพลงนะครับ เนี่ยครับ เห็นผมเล่นกีตาร์อย่างนี้เนี่ย ผมไม่ได้เล่นไปแบบศิลปินร้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมเล่นเพื่อขับกล่อมบรรเลงให้งัวนั้นมีความสุขนะครับ พองัวมีความสุขเนี่ย ร่างกายของงัวมันก็จะหลั่งสารโดปามีนนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ พอมันหลั่งสารโดปามีนแล้วครับ เนื้อที่ออกมาก็จะเป็นเนื้อคุณภาพนะครับ นี่ครับ ให้นะครับ พี่ๆน้องๆของเราได้รับประทานกันนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่ใช่ว่าเล่นไปเรื่อยเปื่อยร้องเพลงเพื่อชีวิตอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวจะบอกลาลาบอกว่าไม่ต้องให้อาหารมันนะ
<laughs> เนี่ยครับ ผมเล่นเนี่ยครับ เพื่อให้งัวของเรานั้นมีความสุข พองัวมีความสุขนะครับ มันก็จะทำให้เนื้อของงัวนั้นอร่อยอะครับ เหมือนชาวญี่ปุ่นเขาใช้เบียร์เลี้ยงงัวนะครับ เนื้อวากงวากิวนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันเป็นเนี่ยครับ นี่ครับ ผมเล่นกีตาร์เนี่ยก็เป็นงานนะ เป็นงานนะครับ เป็นงานนะครับ ให้คนรักมีความสุขนะครับ นี่ครับ งัวก็มีความสุขนะครับ นี่ครับ ผมร้องเพลงให้งัวฟังทุกตัวครับ งัวผม เนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับ ดูสิครับ มันคุณภาพขนาดไหนนะครับ งัวที่ฟังเพลงผมนะครับ งัวที่ฟังเพลงผมนะครับ ความสุขของงัวนะครับ มันก็จะซึมซาบเข้าไปอยู่ในเนื้อนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ <laughs> ทำให้เป็นเนื้อที่มีคุณภาพนะครับ ทุกเส้นนะครับ นี่ครับ เข้าไปอยู่ในครับ ในแทรกในไขมันของมันนะครับ เนี่ยแหละครับผม ผมไม่ได้ร้องไปแหกปากไปอะไร ไม่ใช่
เปิดผ้าม่านหนึ่ง
ครับ โอเคครับ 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 สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ